ซาบซึ้งใจมากมากเลยค่ะ จริงๆ คือยิ่งแอฟอยู่ในวงการนี้มา อยู่ๆก็
ไม่เป็นไรพูดไปเลยยืดอก
หลายปี คือเรายิ่งแบบรู้สึกทำไมเนี่ย <laughs> เออนี่ไม่ได้แบบ expect มาแบบนี้ คือจริงๆค่ะมันรู้สึกว่าเห็นคุณค่าขอบคุณกับทุกๆความแบบเข้าใจแล้วก็ความหวังดีที่ทุกๆคนมีให้จริงๆค่ะ คือแอฟก็อยู่ตรงนี้มานาน มีทั้งเรื่องบวกเรื่องลบอะไรมาเรื่อยๆ แล้วก็แบบเราเหมือนโตมากับทุกคน แล้วก็ทุกคนก็แบบเขาเรียกอะไรให้พลังงานดีๆ ให้กำลังใจดีๆ กับแอฟมาตลอดเนี้ยก็รู้สึกแบบขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ
เปลี่ยนโหมด
เออขอโทษนะไม่ได้แบบอยู่ๆมันก็มาเอง
ขอโทษทำไม ไม่เหมือน